เต็มแล้วมั้ง มันออกบ่ได้นะ ออกไปออกบ่ได้ ออกด่านนี้บ่ได้
ท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่นี่แม่นฮอดด่านบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาแล้วนี่แม่นลานจอด รถสำหรับการเทียนเคียนทายสินค้าระหว่างลาวกับจีนเนาะที่เราเห็นอยู่นี่แม่นรถบรรทุกมีทั้งรถ ลาวแล้วก็รถจีน ที่กำลังกะเกียมสินค้าที่จะออกไป จากนั้นพวกเราก็จะใกล้จะฮอดสถานีบ่อเต็น แขวงหลวงน้ำทาแล้วนี่แม่นภาพบรรยากาศมาตามสัญญาว่าฮอดสถานีแล้วรัตนาจะมีการไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็พร้อมแล้วเนาะ กำลังผ่อนความไวฮอดแล้วสถานีบ่อเต็น นี่แม่นสถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาซึ่งเป็นชายแดนระหว่างลาวจีน มาจักหน่อยสิพาเข้าไปเลาะสถานีบ่อเต็นนำกันว่าเป็นจังใด ที่เราเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ภาษีอากรเนาะภาษีที่อยู่สถานีดังกล่าว แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กำลังก่อสร้างจากนั้นเราลงไปทั้ง นอกรถไฟแล้วก็จะนำเสนอ รายละเอียดนำกันว่าสภาพ ที่สถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทานี่เป็นแนวใด ซึ่งวันที่นี้ก็เป็นเทื่อที่สองแล้วที่พวกเรามีการไลฟ์สดอยู่บนนี้ มาเบิ่งความคืบหน้านำกัน
那个，哎，翁部长，我们是不是东西所有东西全拿下去？
呃，还是拿下去吧。
อ่าเครื่องของเขานี่เอาลงเดี๋ยวเพราะว่ามันบ่แน่ใจกัน บ่แน่ใจ ยังไม่ยังมียังไม่ยังมี
ตอนนี้สื่อมวลชนพวกเขากำลังจะลงจากรถไฟเพื่อไปยังสถานีบ่อเต็นไปเก็บกำความพร้อมหรือว่ารายงานข่าวหรือมีการสัมภาษณ์เพิ่มเติมแล้วก็จะมี กินข้าวสวยอยู่นี่ อ่ะอันนี้เป็นทีมงานสื่อมวลชนของพวกเขา มานำมานำกันนำมานำกันนำมานำกัน เอาหลายๆเอาตีนน้ำเอาตีนน้ำ โอเคโอเค อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่เป็นกำลังขาดเสื้อให้นักข่าวพวกเขาเนาะเพิ่นมีการป้องกันอันนี้เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโควิด สิบเก้า รัตนาเองก็ได้ค่ะเสื้อเช่นกันก่อนจะเข้าสู่สถานี นี่เป็นสถานีทางออกของสถานีบ่อเต็น สถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทา เจ้าหน้าที่มันจะมีการขาดเสื้อเนาะนี่ เขาสังเกตเบิ่ง อะเสื้ออย่างละเอียดเลยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโควิด สิบเก้า
请按照明码标识和工作人员的指引，到候车厅进行立即换乘。为了您的安全，出站后请勿乘坐非法验零车辆。非法验零
ท่านผู้ชมนี่เป็นสถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทา ที่เป็นชายแดนติดจอดระหว่างลาวจีน และเป็นนี่เป็นเทื่อที่สองที่รัตนาได้มาฮอดสถานีบ่อนนี้เนาะอันนี้เป็นทางออกทางสากล ทางออกของ สากล และนี่ก็เป็นแทนขึ้นลงรถไฟที่จะเป็นลงไปสู่สั้นลุมลงไปหาตัวเมือง หลวงน้ำทา จะมีป้ายแนะนำแต่ละอันแต่ละอันซึ่งว่าจะมีทางออกมีทั้งภาษาลาวภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ แต่ว่าตอนนี้แมนเขากำลังได้ยินเสียงประกาศ อยู่ทางสถานีเกี่ยวกับ การขึ้นรถอันนี้เป็นการทดลองของเพิ่นเจ้า เขาว่าระยะทางของการเดินทางวันนี้พวกเขาบริขี่เขาขี่รถไฟขบวนดังกล่าวนี่โบแมนแล่นยาวบัดเดียวเขาจะแวะแต่ละสถานีเพราะว่าตามเป้าหมายหรือว่าตามแผนรายงานของพวกเขาแมันจะมีการรายงาน เออเรามีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่แต่ละสถานีมาก่อนจะมาฮอดแขวงหลวงน้ำทานี่ คือบางทีนี้พวกเขาก็ได้ลงแวสถานีอุดมไซสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่แล้วเขาจึงมาต่อที่สถานีแขวงหลวงน้ำทาน้ำกัน นี่เป็นสถานี เจ้าสบายดีสบายดีผู้ใดอยากพูดเกี่ยวกับสถานี อยู่ที่บ่อหานบ่อเต็นหรือว่าสถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทานี่ก็สามารถสอบถามได้เด้อรัตนาจะพาไปเบิง อันนี้เป็นสถานี เอิ้นว่าสถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาเจ้า อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่คนกำลังเฮ็ดเวียก ทุกคนแม่นรักษาระยะห่างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโควิด สิบเก้า พวกเขาก็เก็บภาพน้ำกัน อันนี้เป็นทีมสื่อมวลชนมีห้าสื่อหลักเนาะสื่อมวลชนที่มาเคลื่อนไหวเวียกงานครั้งนี้มีนำพาโดยกรมสื่อมวลชนของกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวในนี้ก็มีหนังสือพิมพ์ประชาชน ข่าวสารประเทศลาวโทรภาพแห่งชาติลาววิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวอ่าแล้วก็มี ที่ขาดบ่ได้ก็เป็น ซี ไอ กับอันน่ะซินหัวเนาะทั้งลาวและจีน แล้วก็เวียงจันทน์ท่าม ถือว่ากว้างขวางยาวจนสุดสายตาเลยสถานีรถไฟ อันนี้เป็นจุดหมายที่ว่าเป็นจุดหมายสุดท้ายที่พวกเขาเดินทางในมื้อนี้หลังจากนั้นพวกเขาจะมีการรายงานข้อมูลข่าวสารอยู่นี่แล้วก็จะมีเดินทางกลับเจ้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์ใช้เวลาด่วนปันใดเจ้าตามข้อมูลรายงานกับแมน บ่ฮอดบ่ฮอดหกห้าชั่วโมงเนาะถ้าว่าหักเฮาขี่ซื้อที่ว่าขี่บ่บ่บ่แวใส่เลยแต่ว่ามื้อนี้นี่เฮามาแวสถานี เมืองไซแขวงอุดมไซคันสั้นเวลามันก็จะยื่นออกไปแดง แต่ว่าเมื่อกี้นี่จากสถานีเมืองไซหาอุดมไซใช้เวลาเพียงแต่สามนาทีเท่านั้นก็ฮอดแล้ว ด้วยรถไฟขบวนดังกล่าว รู้สึกแนวใดมาฮอดบ่เต็นด้วยรถไฟลาวจีน
รู้สึกว่าหายเมื่อย เพราะว่ามันฮอดจุดหมายปลายทางที่เราอยากอยากมาฮอดมาถึงแล้วเนาะ
ครั้งทำอิฐเนาะ เจ้า เจ้า
ถึงใช้เวลาก็สั้นๆหนึ่ง
เจ้า
เพราะว่าประมาณสี่ชั่วโมงถ้าเรา direct เลยเนาะ
เจ้า
สี่ชั่วโมงปลายแต่ว่าเราจอดแวะอุดมไซแดมันก็เลยเฮ็ดให้ช้าหน่อยนึง
เจ้าสะดวกสบายบ่ขี่รถไฟ
สะดวกสบายทุกอย่างนิ่มนั่งมาก็ได้บ่มีความยุ่งยากหยังเลย
<laughs> แสดงว่ามันจะดีต่อเวียกงานการรายงานข่าวเฮาแนวใดในอนาคต
แม่น แม่นแหละถ้าว่าในอนาคตเราได้ มีโอกาสได้มาเคลื่อนไหวเนาะอุดมไซหลวงน้ำทาบ่หรือแขวงอื่นเราก็จะเฮ็ดให้ อ่านย่อระยะเวลาในการเดินทางจากแต่ก่อนที่เราเดินทางเป็นมื้อสองมื้อแต่เดี๋ยวนี้เราเพียงแต่สี่ห้าชั่วโมงเราก็มาฮอดจุดหมายปลายทางนั้นแล้ว
และก็บ่เมื่อยอีกที่สำคัญ
สะดวกสบายหลายบ่เมื่อยเจ้า
เฮ็ดเวียกมาในระบบในระหว่างเดินทางเฮ็ดเวียกรายงานข่าวพร้อมบ่
แม่นสะดวกทุกอย่าง แม่นแหละเดินทางมาก็มีความสะดวกทุกอย่างเพียงแต่ว่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็เฮ็ดได้โลด
เจ้า เจ้า เจ้าขอบใจหลายๆอันนี้แม่นสื่อมวลชนจากหนังสือพิมพ์ประชาชนเจ้า
เจ้า เจ้าขอบใจคือกัน
สื่อมวลชนจากหนังสือพิมพ์ประชาชนอันนี้เรากำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ทางภายในตัวอาคารและรัตนะก็จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวอาคารน้ำกันนี่เป็นรูปจำลองของตัวอาคาร ที่เอิ้นว่าสถานีบ่เต็นเนาะเฮามาเบิ่งรูปจำลองน้ำกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้แม่นสำเร็จเป็นส่วนใหญ่แล้วภายในอาคารก็จะเป็นอาคารชั้นเดียว เฮามาเบิ่งว่าจะมีบ่อนนั่ง น้อยหลายส่ำใด ซึ่งว่านี่ก็เป็น สถานีหนึ่งที่เป็นการต่อระหว่างลาวจีนเนาะถ้าว่าข้ามมาจากสปจีนก็จะมาผ่านสถานีตัวนี้อันนี้เป็นรูปจำลองที่เขาเห็นอยู่นี่เนาะ รูปจำลองการออกแบบรูปทรงกับรักษาวัฒนธรรมลาวนี่แมนบ่อเต็น สถานีบ่อเต็นจะมีป้ายอย่างสิ เนาะบ่อเต็น เฮาไปเบิ่งทางในน้ำกันท่านผู้ชม ทางออกสากล มีป้ายเตือนต่างๆหรือว่าป้ายแนะนำป้ายแนะนำเนาะ ป้ายแนะนำภาคส่วนต่างๆ ตอนนี้เขาจะเข้าไปทางด้านในของสถานีโปรตินน้ำกันว่า รูปทรงการออกแบบจะเป็นแนวใด ซึ่งว่าคันเทียบใส่เมื่อก่อนที่รัตนมาแสดงว่าตัวนี้นี่กำลังใกล้จะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ก็จะประกอบมีห้องป้อนนมลูกที่เขาเข้ามาอันนี้เป็นห้องผู้โดยสารยางพาน ก่อนจะขึ้นรถไฟจะมีบอนกวดปี้คล้ายๆคือกับสถานีบอนอื่นเนาะบอนกวดปี้ มีจะหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้าล็อก นี่แล้วก็จะมีห้องป้อนนมลูกสำหรับผู้หญิงที่ว่าถือพาผู้ผู้ที่เป็นแม่ลูกอ่อนมีบอนป้อนนมลูกเนาะเพื่อความความสะดวกสบายแล้วก็มีห้องน้ำคนพิการห้องน้ำคนทั่วไป แล้วก็มีบอนน้ำดื่มน้ำห้อน นี่แล้วก็ห้องประจำการ จุโดยสาร นี่น้ำดื่มน้ำห้อนซึ่งว่าจะเป็นภาษาจีน มีน้ำห้อนน้ำเย็น แล้วก็จะมีการกวดวัดอุณหภูมิจากเจ้าหน้าที่มีการอะเสื้อหรือว่า วัดแทกอุณหภูมิอันนี้เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโควิด สิบเก้า ก่อนที่เขาจะเข้าไปทางด้านในจากเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข เฮามาเบิ่ง และตอนนี้รัตนะก็จะต้องได้กวดเส้นกันเพื่อจะเข้าไปในทางด้านในนั่น เจ้า ตอนนี้วัดแทกอุณหภูมิแล้วก็จะมีการฆ่าเสื้อ หามาเบิ่งทุกคนที่ลงรถไฟมาเมื่อกี้เพิ่นจะให้เจ้าหน้าที่สีดฆ่าเสื้อบ่ว่าจะเป็นตนโตเครื่องนุ่งมือวัดแทกอุณหภูมิข้างในอันนี้เป็นทางด้านนอกของสถานี หลังจากลงรถไฟแล้วเขาก็ผ่านห้องสถานีออกมาแล้วเขาก็เข้าไปออกมาทางด้านนอกนี่เป็น สั่งเซียนเทียน เทียนเคียนทายสินค้า ซึ่งว่ารถบรรทุกบ่ว่าจะเป็นลาวจีนจะต้องมา มาเคียนเคียนทายสินค้าอยู่จุดนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นได้เฮ็ดเป็นสถานีบ่อเต็น นี่เป็นสถานีบ่อเต็นนะผู้ชม ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นสถานีบ่อเต็น สื่อมวลชนพวกเขากับต่างก็เก็บภาพบรรยากาศงามๆอากาศถึงว่าจะมีแดดออกอ่อนๆแต่ว่าเย็นลมพัดเย็นสบาย ทางด้านหน้านี่ก็กำลังก่อสร้างกำลังเอิ้นว่าปรับระดับหน้าดิน ให้มันเพียงเพื่อเกี่ยมความพร้อม พลาดบ่ได้ก็คือการถ่ายภาพ อยู่สถานีแห่งนี้ บ่เต็นเชียงฮุงนี่รัตนะยังบ่ทันได้ไปจักเทื่อบ่ฮู้ว่าจักชั่วโมง ต้องให้รัตนะไปแล้วรัตนะจะรายงานสู่ฟังนะว่าบ่เต็นเชียงฮุงใช้เวลาจักชั่วโมงจักนาทีเอาเป็นว่าจะเป็นเวียกบ้านให้กับโฆษกให้กับพิธีกรเนาะขอบใจหลายๆที่ส่งคำถามนี้เข้ามาสำหรับปี้ของผู้โดยสารนี่ปัจจุบันนี้ยังพอมีความคืบหน้ารายงานละเอียดเทื่ออันนี้เป็นบรรยากาศอ้อมห้อมของสถานีบ่เต็นเพิ่นกำลังปรับหน้าดินซึ่งว่าฟากนั้นก็จะเป็นที่เขาแหมแนมเห็นอยู่พุ่นก็เป็นเบื้องจีนหรือว่าสปจีนข้ามชายแดนบ่หานบ่เต็นเส้นทางนี้เป็นเส้นทางลักในการเที่ยวไปมาหาสู่ระหว่างลาวจีนเนาะระหว่างแผ่นดินต่อแผ่นมีสายน้ำสายภูติดจอดกันดังที่พวกเขาอาจจะเคยได้ยินว่าเป็นบ้านใกล้เฮือนเคียงที่ดีเพื่อนมิตรที่ดีสหายที่ดีและคู่ร่วมมือที่ดีนี่แมนการร่วมมือระหว่างลาวจีนจึงเหตุเกิดให้มีโครงการดีๆระหว่างลาวจีนเกิดขึ้นก็คือทางรถไฟลาวจีนคันสั้นต่อไปนี้การไปมาหาสู่ระหว่างลาวจีนนี่จะบ่ยุ่งยากอีกแล้วเพราะว่าจะมีรถไฟสามารถลอดผ่านอุโมงค์มิตรภาพลาวจีนที่อยู่ชายแดนระหว่างลาวจีนข้ามมาลาวและก็เป็นเส้นทางการไปมาหาสู่ระหว่างนักเรียนนักศึกษานักธุรกิจหรือว่าพ่อค้าค้าขายผู้ลงทุนต่างๆกับแม่นใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางแน่นอนว่าเส้นทางนี้จะกลายเป็นเส้นทางที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้คนที่มีจุดประสงค์คนจีนที่จะเที่ยวมาลาวหรือคนลาวจะเที่ยวไปจีนนอกจากใช้ทางยนต์แล้วเส้นทางรถไฟลาวจีนนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้เดินทางทั้งหลายเฮามาถามความรู้สึกนำกันตอนนี้แดดออกแต่ว่าอากาศเย็นๆเย็นๆเจ้าสบายดี
สบายดี
เจ้าอ่ามื้อนี้แม่นการเดินทางที่นำพาทีมสื่อมวลชนพวกเขาโดยกรมสื่อมวลชนกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวอยากให้อ่าเว้าถึงการเดินทางหรือการปฏิบัติหน้าที่พวกเขาในมื้อในสามมื้อนี้แม่นจุดประสงค์แม่นเพื่อหยังเจ้า
เอ่อ สำหรับทีม อันน่ะ สื่อมวลชนของพวกเราที่ว่าได้เคลื่อนไหวที่รถไฟในสามมื้อนี้เนาะ แม่นเพื่อเก็บกำข่าวหนึ่ง
เจ้า
ในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ และสอง ความคืบหน้าของการก่อสร้างเนาะ และสามมาก็เพื่อโฆษณาต้อนรับก่อนการเปิดนำใช้อย่างเป็นทางการ
เจ้าและกระเทือมื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐมื้อมื้อสามในสามมื้อมื้อนี้แมนได้ร่วมเดินทางนำคณะพวกเขารู้สึกแนวใดในการเดินทางโดยการนั่งรถไฟ
โอ้ รู้สึกแบบดีใจ เพราะว่าบ้านเรายังบ่เคยมีจักเทื่อเดะเนาะรถไฟเนาะ หาก็มีขบวนทำอิฐได้มานั่งก็ดีใจหลาย ปลื้มใจหลาย
เจ้า เจ้า ถ้าว่ามีรถไฟลาวจีนแล้วอยากไปจีนนี่อยากไปเห็นบ่อนใดของจีนหรือว่าอยากไปพบหมู่คู่ที่อยู่จีนคือแนวใด
เอ่อ อยากไปคุนหมิงเป็นลำดับแรกเลย เพราะว่าก็เคยไปจีนหลายครั้ง แต่บ่เคยไปคุนหมิงจักเทื่อ
เป็นหยังคือคืออยากไปคุนหมิง
อ่า <laughs> ญ้อนว่าเราบ่เคยไปจักเทื่อเดะ
โอ
แล้วบัดนี้เราก็ได้ยินหลายๆคนเนาะ
้
ผู้ที่เคยไปมาอยู่แล้ว แล้วเขาเจ้าก็ไปเที่ยวมาแล้วนะ เขาเจ้าก็ว่า เออคุนหมิงมีสถานที่ท่องเที่ยวหลาย
เจ้า เจ้า อาน่ะมื้อนี้เรานำพาสื่อมวลชนมาจากภาคส่วนเจ้า
ทั้งหมดมีหกภาคส่วน
เจ้ามีภาคส่วนใดแด่
มีโทรภาพแห่งชาติ วิทยุแห่งชาติ หนังสือพิมพ์ประชาชน หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทม์ และ อ่า วิ อ่า อีก อีกอันหนึ่งแม่นหยัง อ่า สำนักข่าวสารประเทศลาว
เจ้านอกจากนั้นก็มีเซียอ้ายกับซินหัวเนาะ
เจ้า เอ้อ เจ้า อ่า อีกอันหนึ่งก็มี อ่า กรม กรมอันรูปเงา
เจ้า
เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นสำนักข่าว แต่ว่าเพิ่นเป็นกรมที่บันทึกเหตุการณ์ในการเคลื่อนไหว
เจ้า
เพราะว่าเอาไว้สร้างสารคดีในมื้อสำคัญของ ของชาติเรา
เจ้า คิดว่าเส้นทางรถไฟลาวดีนี่จะสร้างเอ่อเส้นทางรถไฟลาวจีนจะสร้างผลประโยชน์ใดๆให้แก่อ่าบรรดาแขนงการสื่อมวลชนของเรา
เจ้า ถือว่า อ่า เส้นทางรถไฟนี่ อ่า มีความสำคัญต่อสื่อมวลชนหลาย เพราะว่าเราได้โฆษณาการพัฒนาสร้างสาประเทศชาติของเราเนาะ ก็คือเศรษฐกิจของบ้านเราในการเชื่อมโยงหลายๆประเทศอ้อมข้างของเราเนาะ อ่า เป็นต้นแม่นกะ อันน่ะ กะจีนนี่แหละที่ว่าร่วมมือกันกับเราเนาะ ว่าจะมีการส่งสินค้าจากจีน จากลาว ไปหาเวียดนาม ไปหาไทยเนาะ ในต่อหน้าเนาะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่าสื่อมวลชนเราก็เป็น
เจ้า
อ่า กระบอกเสียงอันหนึ่งที่โฆษณาให้ อ่า การพัฒนาประเทศชาติ
ในนามเราเป็นอยู่ในกรมสื่อมวลชนเราเดินทางด้วยรถไฟมาบ่หานบ่เต็นนี่เป็นเทื่อทำอิฐบ่
แม่นแล้ว
เจ้า อ่า อ่า ชื่อนามสกุลแล้วก็รับผิดชอบคือแนวใด
โอ้ ข้าพเจ้าชื่อ รัตนาวรรณ วงศ์จันทร์ รับเป็น รับผิดชอบ อ่า ผู้ประสานงานเนาะ ให้ อันน่ะ สื่อมวลชนที่ว่ามาเคลื่อนไหว แล้วสองมาก็ได้คุ้มครองในการประสานงานนำ
เจ้าคันซั้น เจ้าคันซั้นเราในนามสื่อมวลชนเราอยากโฆษณาให้ประชาชนลาวโดยเฉพาะมีเส้นทางรถไฟลาวจีนแล้วช่วยกันปกปักรักษาช่วยกันคุ้มครองคือแนวใด
เจ้า ในนามที่ว่าเราเป็นสื่อมวลชนผู้หนึ่งเนาะ อ่า อยากโฆษณาให้พ่อแม่ประชาชน บ่ว่าผ่าน อั่น พนักงาน บ่ว่าชาวค้าขายเนาะ ตลอดฮอดนักธุรกิจที่ว่า อ่า เราได้มีโอกาสได้มีรถไฟ อั่น ความไวสูงขนาดนี้เนาะ หนึ่งมาแล้วสองมาหั้นในการนำใช้เราก็อยากให้ปกปักรักษาที่ว่า อ่า มีกฎระเบียบในการนำใช้ อ่า ในการที่ว่าเรามาขึ้นบริการของเพิ่นของรัฐบาลที่เราได้สร้างมาหั้นนะ ให้มันอยู่คง ให้มันได้ใช้งานแบบว่าคงดนคงนานไปตลอด แล้วก็จนฮอดลูกฮอดหลานเราเนาะ แล้วก็ให้เป็นแบบอย่างให้ชาวต่างชาติที่ว่าในอนาคตที่เราจะเปิดประเทศมาใช้ อั่น บริการเส้นทางรถไฟเรานี่ ให้เป็นตัวอย่างในการ อ่า ให้เขาเจ้าเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับเส้นทางรถไฟของเราหรือว่าขบวนรถไฟของเราแบบเต็ม อั่น เม็ดเต็มหน่วยหรือเต็มใจจั่งซี้นะ
เจ้าสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบใจกรมสื่อมวลชนกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวที่ว่าให้ทีมงานทั้งลาวและจีนโดยเฉพาะสื่อมวลชนลาวจีนได้ร่วมกันเดินทางครั้งนี้ได้ประสบการณ์หลายอย่างขอเข้าใจหลายๆเจ้า
เจ้าขอบใจหลาย
เจ้าท่านผู้ชมที่ผ่านไปนั่นก็แม่นการสัมภาษณ์เนาะ เจ้าหน้าที่จากกรมสื่อมวลชนซึ่งว่าเป็นผู้นำพาทีมขบวนสื่อมวลชนพวกเขามารายงานข่าวในครั้งนี้
ประมาณสิบนี่แหละ
เอาเป็นว่าเขาจะจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมแล้วส่วนสภาพภายในของอาคารจะเป็นแนวใดรัตนาจะรายงานเพิ่มเติมขอขอบใจ
บอกว่า อันนี้แม่น อ่า ทางขาเข้าภายในประเทศ อันนี้แม่นไปต่างประเทศ
ท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เนาะ นี่เป็นทางเข้าภายในประเทศและก็ ทางยับมาทางด้านซ้ายมือที่รัตนะทางด้านซ้ายมือรัตนะนี่ก็จะเป็นบอนขายปี้คันสั้นผู้ใดที่โดยสารขาเข้าภายในเนาะคนภายในหรือว่าคนในนอก ประเทศลาวจะเข้าก็แม่นจะเข้าปองนี้และอีกด้านหนึ่งแม่นขาเข้าทางสากล
ไปจีน
แม่นไปสปจีนผู้ใดที่มีความจุดประสงค์ต้องการเดินทางไปสปจีนแม่นเข้าทางด้านเบื้องขวามือของรัตนาอันนี้เป็นการแนะนำสภาพหรือว่าแนะนำผู้โดยสารที่มีจุดประสงค์อยากไปภายในหรือว่าเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทร์ไปแขวงอื่นๆหรือว่าเดินทางไปสปจีนแม่นเข้าทางด้านนี้อันนี้แม่นจุดพิเศษโดยรวม
อยู่ในนี้มีบ่อนขายปี้
เจ้าที่ทั้งหน้านั่นกับแมนบอลขายปี้ พระสั้นผู้โดยสารที่จะขึ้นรถไฟต้องไปซื้อปี้สกอนเนาะไปซื้อปี้สกอนแล้วก็จึงเข้าไปแจ้งปี้ในสถานีทั้งขาเข้าของผู้โดยสารขาเข้าภายใน และก็โดยสารผู้ขาเข้าสากล สากลนี่ก็หมายถึงว่ามีจุดประสงค์อยากเดินทางไปสปจีน และรัตนาขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้เจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้พวกเขาจะมีการสัมภาษณ์เพิ่มเติม เอ้ยจักให้เด้ จักให้เด้ละปินเสือเอ้ยสิปิดรายการ เอ้ยขึ้นก่อนขึ้น ท่านผู้ชม นี่เป็นสถานีบ่เต็นบ่เต็นแข่งหลวงน้ำทาตอนนี้ถือว่ารัตนะมาทำการไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ฮู้แล้ว และก็จะขอปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามชมเพจ ซี อาร์ ไอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม ของพวกเราและอย่าลืมติดตามเพิ่มเติมเพราะว่ารัตนะจะมีการไลฟ์สดทางภายในตึกอาคารเพิ่มเติมอีกว่ามีการก่อสร้างคือแนวใดตอนนี้ต้องลาไปก่อนสบายดี